คุณผู้ชมครับผมอยู่บริเวณด้านหลังของศาลเจ้าปู่หลุบ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่คือบริเวณ ถ้ำที่เรียกว่าถ้ำ ปู่หลุบนะครับ ซึ่งถ้ำแห่งนี้ผมเห็นป้ายเขาเขียนไว้ว่าห้าม เข้าก่อนได้รับอนุญาตนะครับห้ามเข้าถ้ำนะครับเพราะว่า เห็นเขียนบอกว่าต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่เท่านั้นถึงจะ สามารถเข้าไปในถ้ำได้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่น่าจะกลัวว่าจะเกิดอันตรายนะครับเพราะว่าถ้ำนี้ มืดมากๆนะครับคุณผู้ชมครับผมก็เลยไม่ได้เข้าไปนะครับก็มายืนถ่ายอยู่ตรง ปากถ้ำให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับก็ถือว่า สวยงามเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือถ้ำปู่หลุบนะครับถ้ำอยู่ด้านหลังของศาลเจ้าปู่หลุบอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็น ศาลเจ้าที่อยู่ริมถนนเส้น 201 นะครับถนนจากอำเภอชุมแพมุ่งหน้าไปยังอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นถ้ำที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ